คุณเคยได้ยินเรื่องของสุนัขที่เดินตามมนุษย์ข้ามป่าทั้งผืนเพื่อหาบ้านไหม นี่คือ Arthur สุนัขจรที่ทีมแข่งผจญภัยของ MikaelLindnord เจอในป่าร้อนของเอกวาดอร์ ตอนแรกมันผอมแห้ง เลอะโคลน และดูเหมือนจะหมดแรงเต็มที แต่สิ่งหนึ่งที่มันมีคือความเชื่อใจ เพียงแค่มิเคลยื่นอาหารให้ Arthur ก็ตัดสินใจเดินตามทีมไปตลอดการแข่งขัน พวกเขาข้ามลำน้ำเชี่ยว ปีนป่า ฝ่าฝนหนัก แต่ไม่ว่าทางจะยากแค่ไหน Arthur ก็ไม่ยอมทิ้งทีม จนทุกคนเริ่มรู้ว่านี่ไม่ใช่สุนัขธรรมดา แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ เมื่อการแข่งขันจบ มิเคลตัดสินใจรับมันกลับบ้านที่สวีเดน จากสุนัขไร้บ้าน กลายเป็นสมาชิกครอบครัวที่อบอุ่น ต่อมาเขาเขียนหนังสือเล่าเรื่องนี้ในปี สองพันสิบหก หนังสือดังจนมีภาคต่อ และเป็นแรงบันดาลใจให้หนังเรื่อง ArthurTheKing ที่ออกฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ นำแสดงโดย มาร์ค วอลเบิร์ก เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งความเมตตาเล็กๆหนึ่งครั้ง สามารถเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนได้จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตาม ถ้าชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามเลย